ถึงตาบักบักเขียบ ภาษาไทยเรียกว่า
บักเสียบ
<laughs> เล่นมุกปะเนี่ย วันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศทุ่งนาอีกแล้วนะคะทุกคน มุมเดิมๆของเรานะคะ บรรยากาศดีนะตอนเย็นน่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ
เอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่เดิมอีกแล้วนะคะทุกคน
ที่นาคอกวัวอะไรประมาณนี้
คอกวัวเรา กับบรรยากาศนานาของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พามาทำอะไรคะ
วันนี้จะพาเพื่อนๆมานี่
ดูของของเราสักก่อน
กินแมลงค่ะ ก็คือจะมากินแมลงแบบที่หาได้ตามทุ่งนาเนี่ยค่ะ
ทุ่งนา ใช่ พอดีนึกอยากนะคะทุกคนแล้วมันมีร้านมาขายพอดีนะคะ เราก็เลยแบบไปจับมานะคะทุกคน
ถือไว้ อ่า ก็คือประมาณว่าเราจะแบบให้เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยกินจะแนะนำเมนูวันนี้นะคะ
น่ากินไหม ใช่ อุ๊ยตก
อันนี้อะไรวะ อุ้ยเสียดาย
ไหน <laughs> เชื้อโรคยังยังไม่ยังไม่นี่หรอก
อันนี้นะคะ
อะไรนะตั๊กแตน
อันนี้ตั๊กแตน เขาเรียกตั๊กแตนอะไร
ตั๊กแตนอินโดเหรอ
โอ้
<laughs>
ไม่ใช่ ตั๊กแตนอะไรวะ
ตั๊กแตนอะไร มันก็ตั๊กแตนไหมทุกคน
อันนี้ค่ะ จินนายค่ะ
จินายเหรอ ตัวเล็ก
เห็นไหม
ตัวเล็กๆ
จินนาย โอ้ย
โอ้ยเฮียเบิดจ้ะไม่ต้องกิน
โอ้ อีรอค่ะ
จิโร่
เห็นไหมเห็นไหม
นั่นอันอันยุ่มือตัวยังไงนั่นเอียงนะ
อีรอ
บ่แม่นนี่แม่สีดำดำ
โอ้ทีเด็ดค่ะ อีโป่ม
ญี่ปุ่นแกะทองมันเบิ่งมันมีใครอยู่วะ
อีโป่มค่ะ อันนี้นำเสนอเลย อันนี้ดักแด้ อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนอีก
นี่ตัวอะไร
ตั๊กแตนเหมือนกัน แต่คนละสายพันธุ์
<laughs> รู้อีก รู้อีกว่ามันคนละสายพันธุ์นะคะทุกคน
กิน
ดักแดะ
เรื่อยๆ
แสบสุด
คุณปม
ทุกคนที่เด็ดเลยเค็ม
อร่อย
เราเล่นค่ะ
ป้อนป้อน ฉันกินไปแล้วหนึ่งตัว
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก
ก็ คืออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ
ไม่บักเขียบความ
มาเลี้ยงวัว
ทุกคน ได้บักเขียบมัน
ผลไม้
บักเขียบตาตี แม่นบ่มันเอิ้นว่าตาตีบ่
อันนี้ก็หาเอาอยู่น้ำทงไทยทงหน้าเลยค่ะ สุกแล้วเนี่ยอยากจะซี่ลุงนะ
แต่อันนี้แบบ ดูเดี๋ยว น่าจะมีไอ้นั่นด้วยเนาะ
อะไร
แต่ตั๊กแตนตัวเยอะตัวหนึ่งเยอะ
อีนาย
อีนายอะเป็นตะมัน
อีนาย ดักแด้
เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีขาย
ดักแด้
ถึงตาบัก บักเขียบ ภาษาไทยเรียกว่า
บักเสียบ
<laughs> เล่นมุกปะเนี่ย
น้อยหนาค่ะทุกคน
<laughs> ทุกคนภาเอตัวถามว่า ภาษาไทยเรียกว่าบักเขียว น้อยหนานะคะทุกคนภาษาไทยเรียกน้อยหนาถ้าเป็นภาษาบ้านโซเรียกบักเขียบนะ หวานมาก บักเขียบหนังหัวเขาเอิ้น โคตรหวานเลย อืม
ยังคงกินแมลงต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ที่ชอบเจน้องพาเรา
อยากให้ไปทำอะไรก็เม้นมานะ
เดี๋ยวจะ พยายามทำให้ได้ตามที่ขอนะคะอย่ายากเกิน
ก็ ขณะนี้ก็รอรอพ่อ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า มาอยู่เป็นเพื่อนพ่อค่ะ
เราก็ ออกมาเล่นนาแทบทุกวันอยู่แล้วเนาะ
ใช่เด็ก
ก็จะเห็นมุมนาเราบ่อยนะคะช่วงนี้ก็ฝนตกไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะเจ๊เนาะ
ใช่แล้ว
ใช่
ก็มาเลี้ยงวัวค่ะ
ใช่ <laughs> ถ้าแบบเออเราเราได้ไปไหนก็แบบ ก็จะพาเลาะอีกนะคะ
ใช่
ช่วงนี้ก็อยู่กับ ทุ่งทุ่งนานาไปก่อนค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
ไปละ
กินแมลงก่อนนะ
แวะมาทักเซฮายทักทาย
บ๊ายบาย